กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผม BLACKLiST กดีเคยนะกับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับห่างหายกันไปนานพอสมควรโดยตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมโดยแบ่งแยกเป็นสองกิจกรรมนะหนึ่งเลยก็คือเกี่ยวกับทางด้านของไอกระดูกฟิวชั่นเทพสมุทรอีกอันเนี่ยก็จะเป็นอาวุธลับนะครับผมแล้วก็กระดูกฟิวชั่นของน้องนิ่งหลงๆเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W R P Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเทพสมุทรกันก่อนเนาะอันนี้เป็นกระดูกฟิวชั่นโดยจะมีกิจกรรมนะครับผมให้พวกเราเนี่ยได้ไปเล่นกันและของรางวัลเนี่ยก็คือเซียวอูอาวุธลับด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมก็จะได้รับแบบฟรีๆเลยในตอนที่เราแต้มครบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ มีตีบอสทั้งหมดถึง สาม วันด้วยกันนะครับผมก็สามารถเอาไปเล่นได้ แล้วก็จะได้ในเรื่องของกระดูกเทพสมุทรด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วได้มาจากตู้นะครับผมก็ก็ไม่รู้ว่าเอามาทำไม <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับผมอันนี้เป็นโอกาสดีเลยตอนห้าร้อยห้าสิบเนี่ยคุณจะได้กระดูกทางด้านของเทพสมุทรมาจริงๆเอามาขายคอมโบแหละ <laughs> อ่ะและทีนี้นะครับผมไหนดูของรางวัลซิมันดีไหมรางวัลอันดับใช่ไหมก็จะมีบัตรคูณอ่ะปกติเลยแล้วก็จะมีได้ถังซานอาวุธลับคือสี่ร้อยเลยเหรอโอ้โหเอาไปทำอาวุธลับได้แบบเบิ่มๆเลยเนี่ยดูดิห้าร้อยอันดับหนึ่งนี่แบบ <laughs> ฟูจัดห้าร้อยห้าสิบอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบถือว่าเยอะนะครับผมเยอะมากเลยแต่ถามว่าทำอาวุธลับไปทำไมในตอนเลเวลแปดสิบก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปหาทำอย่างอื่นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลช่วงแรกๆเนี่ยก็สามารถอ่าทำอาวุธลับได้นะเพราะว่ามันแรงนะครับผมอืมและทีนี้นะครับผมมีในเรื่องของอาวุธลับเข้ามาใหม่ด้วยจะเป็นในเรื่องของไออะไรนะโลหิตโพโพธิสัตว์อะไรสักอย่างนี่แหละระดับ เอส พี นะครับผมเลเวลแปดสิบก็เช่นเดิมครับได้ไปก็ไม่ได้ถือว่าแรงหรอกนะข้ามๆไปเถอะ <laughs> แล้วก็จะมีบัวพุทธวิโรจน์ด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนาะส่วนใหญ่จะใช้แค่เซิร์ฟแรกๆเท่านั้นแหละแล้วก็จะมีอาวุธลับระดับนี้นะครับผมสามารถเลือกได้เลยอ่าดีนะครับผมถือว่าดีแล้วก็มีของจิปาถะนู่นนี่นั่นนะครับผมเอาง่ายๆก็คือตัวนี้เนี่ยขายในเรื่องของกระดูกฟิวชั่นเทพสมุทรนั่นเองครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็จะทำให้ damage แรงขึ้นแน่นอนครับว่ากระดูกวิญญาณทำ damage แรงขึ้นอยู่แล้วโดยเงื่อนไขการได้รับเนี่ยก็คือเราสุ่มได้ไอ้ปานสีแดงนะครับผมถึงสามชิ้นหรือว่าเราเนี่ยได้ไอ้แก่นตัวนี้นะครับผมเป็นสีม่วงหนึ่งชิ้นไปเลยก็ได้รับของรางวัลใหญ่เช่นกันครับโดยผมเนี่ยกดไปแล้วได้ของรางวัลตามนี้ผมก็เลยต้องกดใช้อีกอันนึงซึ่งเราเนี่ยสามารถซื้อรายวันได้เนาะตอนนี้นะครับผมในแพ็คเพชรเนี่ยไม่มีมีแต่แพ็คขายทั้งนั้นเลยเออนี่ไงแพ็คขายแล้วคุณเนี่ยได้ตัวนี้ด้วยนะไอ้ buff นะครับผมก็จะทำให้การตีบอสในกิจกรรมเราเนี่ย damage แรงขึ้นนั่นเองยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งแรงนะครับผมทีนี้ก็กดสุ่มไปเลยอ่ะไม่ใช่ดิกดรับนะครับผมกดรับต้องใช้เหรอแล้วก็ลองแกะออกใช่ไหมออกไหมออกเป็นอะไร ปั๊บปั๊บปั๊บ อาวุธลับรัวๆนะครับผมแล้วก็อันถัดไปเนี่ยก็จะใช้ถึงสองชิ้นแล้วก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเท่าที่ดูสองชิ้นก็เป็นสามชิ้นสี่ชิ้นจะไปถึงแปดใช่ไหมแปดก็ครั้งละแปดแล้วกดรับอืมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไปคำนวณกันเอาเองแล้วกัน โอ้โหแต่ว่าถ้ามันการันตีเลยมันก็คือได้ใช่ไหมยี่สิบชิ้นอืมแต่ถ้ามันออกของพวกนี้เนี่ยมันก็ได้รับของรางวัลใหญ่ก็มีอยู่ประมาณสองแบบนะครับผมแบบแรกคือสุ่มยี่สิบแล้วก็แบบที่สองเนี่ยก็ลุ้นเอาไอ้สองตัวนี้นะครับผมตัวไหนมันจะออกเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุ่มเนาะกิจอาวุธลับเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นกระดูกฟิวชั่นอ่ะและทีนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของไอเทมนะครับผมอาวุธเทพกันละกันคัมภีร์เสวียนเทียนนะตัวนี้ถามว่าจำเป็นไหมมันเกี่ยวข้องกับอาวุธลับครับแล้วมันก็ boost อาวุธลับดังนั้นมันไม่จำเป็นเลยสำหรับคนที่เลเวลหกสิบจนถึงแปดสิบเพราะว่าณปัจจุบันตอนนั้นเนี่ย ตัวละครนะครับผมมันเก่งกันหมดแล้วดังนั้นมันก็อาวุธลับเนี่ยมันกากมากสรุปแล้วอาวุธชิ้นนี้นะครับผมไม่ได้จำเป็นเลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเลเวลต่ำๆหน่อยนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเริ่มต้นโอเคคุณสุ่มอาวุธลับไปเล่นเอาเซลอูอาวุธลับจากกิจกรรมอันนี้ได้นะครับผมลองเล่นดูแล้วบอกเลยว่าตึงอยู่แล้วนะครับผมแต่มันก็ทำใจไว้ไม่ได้แบกระยะยาวนะมันแบกแค่ช่วงเริ่มต้นเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลประมาณ สี่สิบห้าสิบ นี่แหละนะครับผมและตัวละครเนี่ยมันก็จะแรงกว่าอาวุธลับแล้วอืมมันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เนาะในช่วงนั้นส่วนของรางวัลใหญ่นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของกระดูกฟิวชั่นนิ่งลงหลง เอส พี นะครับผมในส่วนหัวเนาะตรงนี้ก็เป็นการช่วย boost damage ได้เยอะเลยถามว่าไอกิจกรรมเทพสมุทรกับตัวนี้เราเล่นอะไรคุ้มกว่าเอาจริงๆนิ่งหลงคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผมณปัจจุบันนิ่งหลงเนี่ยยังไม่ได้ตก meta เนาะอ่ะยังเล่นได้ราวๆแบบเกือบเดือนหกเดือนเจ็ดนะครับผมอืมก็อยู่ยาวๆเกือบปีเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุ่มก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าครับผมแล้วผมเนี่ยก็อยากจะสุ่มแต่ <laughs> สุ่มดีไหมสุ่มกี่ทีก็เกลือเอาสักหน่อยวะอ่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับผมให้ได้ดูก่อนก่อนเอ้าแล้วมันซื้อมาจากไหนกันวะเนี่ย แป๊บหนึ่งผมหาก่อนอ๋อนี่นี่นี่ในกิจกรรมตรงนี้แล้วก็ซื้อตัวนี้เป็นอาวุธลับใช่ไหมเก็บเก็บไว้เฮ้ยได้ตั้งยี่สิบตัวยังไงก็ควรซื้อครับ <laughs> ซื้อไว้ก่อนเลยโอเคและทีนี้ก็จะมีในเรื่องของแพ็กเกจอันนี้ห้าอัน สองพัน ไปนะครับผมแค่นี้พอเฮ้ยแค่นี้พอแต่เพชรมันหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมกดสุ่มดูถ้าดวงดีดวงดีแบบ จะกลับมาเล่นมันไม่มีทางหรอกมันการันตีหมดแหละเดี๋ยวนี้มันปรับใหม่แล้วลุ้นทำไมก็ไม่รู้โอเคมีอยู่ประมาณหกสิบโอ้โหหกสิบก็แดกเพชรไปเยอะอยู่พอตัวเลยนะเนี่ยจริงๆกิจกรรมนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้เอากระดูกฟิวชั่นนิ่งหลงนะครับผมก็ไม่ได้น่าสุ่มนะบอกไว้ก่อน ฮึบ อ่ะเกลือนะครับผมดอกแรกแล้วก็ดอกที่สองไปครับ ขอดีๆได้ไหม อันนี้ก็ไม่ดีนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันชื่อขึ้นแล้ว <laughs> ไปกันต่อครับเอ้ยอันนี้ออกนะครับผมสามสิบได้ดวงแห่งปัญญาก็สีส้มนะของกากาก การันตีเลยใช่ไหม อืมการันตีไม่ถึงการันตีนะครับผมออกก่อนนิดหน่อย เอ้ยแล้วได้เป็นอะไรเอ่ยปีกขวาลึกลับโอ้โห ก็ถือว่าออกก่อนแต่ก็ไม่ได้ดีนะครับผม อืม ไม่ออกอันนี้ข้ามเลย ฮึบ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะได้ตั๋วสุ่มมาด้วย เออ นี่แหละ อย่างน้อยก็ได้ตั๋วสุ่มมาก็ยังดีแล้วมีครบไหม มีให้สุ่มได้อีกรอบหนึ่งไปกันต่อครับ โอ้โห ไม่ออก อ่ะนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุ่มนิ่งหลงเนี่ยก็ควรที่จะมีการันตีอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นเรื่องปกติครับผมสำหรับเกมนี้ ดังนั้นก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ลื่นๆ ก็ที่ LD Player เก้า เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปกันทั้งหมดนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึงพวก